เป็นคนที่ต้องเช็คมือถือบ่อยๆ หรือติดมือถือมากๆ จะเป็นโนโมโฟเบียเปล่าคะอ่ะศัพท์ใหม่ใช่ไหมโนโมโฟเบียย่อมาจาก no mobile phone phobia ก็คือกลัวที่จะไม่มีมือถืออันนี้หมอว่าจริงๆคนในปัจจุบันเนี่ยมีปัญหานี้เยอะ แต่ว่าจริงๆมันยังไม่ใช่โรค แบบที่เป็นโรคทางการแพทย์นะ แต่มันเหมือนเป็นอาการละกันที่เป็นแบบคนเชิงในรูปแบบที่พฤติกรรมของคนในปัจจุบันเนี่ยเป็นเชิงสังคมนะครับ มีปัญหาคือกลัวที่จะไม่มีมือถือติดอยู่กับตัว หรือบางทีใช้มือถือไม่ได้มันเครียดนะครับ ลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดเรามีอาการต่อไปนี้เราจะเข้าข่ายกับโนโมโฟเบียนะ คือต้องเช็คมือถือบ่อยๆ ต้องอ่านมือถือบ่อยๆ ถ้าไม่ได้มีมือถืออยู่ใกล้ตัวจะกังวลใจ หรือแบตหมดเนี่ยจะกังวลใจมากเครียดกลัวแบบอัปเดตไม่ได้หรือมีปัญหาเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอชาร์จติดแค่มีมือถือก็สบายใจเราต้องใช้เวลากับมันบ่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้แหละก็คือเป็นสัญญาณเตือนว่าเราอาจจะติดมือถือนะครับหรืออาจจะกลัวการที่ไม่มีมือถืออยู่นะครับดังนั้นถ้าเกิดใครมีอาการแบบนี้นะหมอคิดว่า ถ้ามากๆเข้ามันจะรบกวนการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะบอกว่าเรามีเรียกว่า mobile detox ดูก็คืออาจจะมีช่วงที่เรางดการใช้มือถือนะครับอาจจะเป็น1ชั่วโมงก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับอาจจะเปิดแค่เสียงโทรเข้าโทรออกกรณีฉุกเฉินนะแต่ว่ากินข้าวเนี่ยเราก็อยากให้อยู่กับอาหารให้รู้ว่าเค็มเป็นยังไงหวานเป็นยังไงก่อนนะไม่ใช่ว่ากินไปไม่รู้รสนะกลายเป็นเล่นมือถือตลอดเวลาหรืออยู่กับแฟนอยู่กับลูกอยู่กับพ่อแม่เนี่ยเราก็อยู่กับคนตรงหน้าก่อนไม่ใช่อยู่ไปด้วยมือถือไปด้วยตาชำเลืองอย่างเงี้ยไปก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในชีวิตจริงมันไม่ค่อยดีนะครับดังนั้น อยู่กับโลกข้างหน้ามีการพักใช้มือถือพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็แยกเวลาใช้ชัดเจนเนี่ยเพื่อลดการติดหรือการกลัวที่จะไม่มีมือถือนะครับ